สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำยอดชะอมผัดอกไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หั่นไก่ก่อนเลยค่ะ เป็นอกไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็หั่นแบบบางๆ แล้วก็ยาวๆนะคะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยามว่างๆเพื่อนๆก็จะได้ลองทำนะคะ อาหารแซ่บๆ ก็มีนะคะ อกไก่นะคะ ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ เราหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ชะอมนะคะ ชะอมประมาณสัก สองร้อย กรัมค่ะ เด็ดเอาแต่ยอดนะคะ พริกขี้หนูเขียวแดงก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะคะ กระเทียมก็ประมาณหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะคะ ต่อมาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ แต่เดี๋ยวเวลาผัดนะคะ พี่กันก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ จะได้สีสันดูน่าทานนะคะ นี่รับรองเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองเห็นวิธีผัดของพี่การแล้วต้องรีบไปทำเลยค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเล่านะคะ เอากระเทียมใส่ครกของเราก่อนเลยค่ะ ตำกระเทียมนะ พอแหลกได้ที่สักนิดสักหน่อย เพื่อกันไม่ให้กระเด็นแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูของเราตำเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูแดงจินดานะคะ เราตำไม่ต้องแหลกมาก เอาสีไว้ก่อนเลย <laughs> อ่า ตำเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จัดการผัดได้เลยค่ะ อ่า นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ โอ้โห เอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลงผัดนะคะ ให้สุกหอมค่ะ อันนี้จะใช้ไฟปานกลางก่อนนะ อย่าใช้ไฟแรง เราผัดเพื่อว่าไม่ให้พริกมันเหม็นเขียวเนาะ อ่า พอเหลืองสุกได้ที่ไม่เหม็นเขียวแล้ว เราก็ใส่เนื้ออกไก่ของเราลงผัดได้เลยค่ะ ใส่น้ำล้างครกไปสักนิดสักหน่อยเพื่อความนัว แล้วก็เติมซีอิ๊วดำของเรานะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนชา อ่า เห็นไหมคะ สีสันเราก็จะน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ผัดอีกสักนิดสักหน่อย แล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ซอส เอ่อ น้ำมันหอย และตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสเพื่อความนัว ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้าๆกันนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อน เอารสที่เราชอบ เดี๋ยวถูกอกถูกใจได้ที่นะคะ ไก่ก็สุกแล้วเราก็ใส่ชะอมเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ นี่ชะอมยอดอ่อนๆนะคะ ใส่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราเร่งไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดแค่ชะอมพอสลบพอก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย จะสังเกตได้ว่าเวลาเราผัดชะอมเนี่ยจะใช้เวลาผัดไม่นานนะ แค่ให้เขาสลบพอค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ว้าว น่าทานสุดๆ เมนูนี้รับรองเลยค่ะ ข้าวสองจานแน่นอน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ โห สุดฟิน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดชะอมผัดอกไก่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ยามว่าง อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ